Final round งานแข่งโปเกมอนจิมแบทเทิล MA 2นะคะระหว่าง deck
เมกามิมิล็อกครับ
กับ deck
คาโบครับผม
บอกไว้ว่า ทิ้งเกตเทวะแล้วก็ retire ตัวเอง soul charge 3หงาย dam 1
นี่คาโบจริงนะแต่มันยังไม่โผล่มา
retire ตัวเองเขาเขียนว่า soul charge 3หงาย dam
ปึ๊บ ปึ๊บ
อืม
เนสบอล
ทำกันหนึ่ง
โอเคพี่
ขอปุ๊บปิ้น
หงาย dam 1
แล้วก็กดเลยแปลงร่าง
อืม เอ้ย ขอเดดบอลลูกเดียวทุกอย่างจะจบ
หน้าเลือกคนนี้เขาจะมา
เฮ้ยอ๋อโอเคอยู่นี่
ภาพเดียวกันเลย
เข้ามือสองใบ
ภาพเดียวกันครับ สภาพเดียวกันครับ อ่ะตัดเลย
เลือกการ์ดจากบนมือขึ้นมือสองใบ
อ๋อไม่เป็นไรโดนจิ้มครับ
แต่ละใบที่เลือก
คนนี้เป็นคนทำ
ถ้าเป็นเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard
มอฟฟิน
อืม
บูบอกซะเรียบร้อยเลย
เข้าไปสองคนนี้
ก็คือ3
ปึ๊บ
เมื่อกี้คนนี้ครับเมื่อลงสนามครับคุณสามารถนำการ์ด
อีกใบหนึ่ง
เอาอะไรมาม่าก็มาแรง
ว่าแล้วละสองคู่ เพราะงั้น กูกระป๋องน้ำ ปับปับ <laughs> จบ กูพนักงานจบ
จั่วสอง
ใช่ไหมมันจะดีก็ไม่ดี
โอเค
ลิเลีย
มันจะขอสองใบแต่มัน
ใช้ด้วยได้ไหมลิเลีย
อ๋อ
ผ่านเลย
จั่ว
กูเล่นไม่เนี่ย
อืม
กำลังนึกอยู่ว่าล่าสุดที่เรามาวีจีเมื่อไหร่ไม่เลย
จั่วสอง
นานแล้ว
เพิ่งมาเมื่อวานก่อน
เออเมื่อวานก่อนมาซื้อมาเล่นวันก่อน
เจ็บจังอะ
แพ้แต่แบบนี้ไม่ทำไร
ซีดเลยเจ็บเลย
ตีแรง
เนี่ยซีดเลยเซยุ
โอ้โห นี่มือเหรอเนี่ย
นี่เซยุซีดเลยเนี่ยโดนไปจั่วห้า
อยากใส่ใบเดียวเหมือนเดิมแบบใส่มาสองแล้ว
อยากได้เปิดบอกกัน
อืม
การต่อสู้ที่โจมตีหรือใช้ skill คนนี้ก่อนครับถ้า boost สอง
โอ้โห
ผ่านเลย
เก่งเลย
ผ่านเลยเหรอ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
จั่ว
เหี้ยเลยเหลือเลยเก่ง
ว่า boost หรือ
ไฮเปอร์บอลคือมอฟฟินกับ
โอเค
เอ้โหนี่แหละ
อย่างน้อยก็ดีไม่ต้องเรียกคิริโกะ
แปลงร่าง
จะขึ้นมาตีแล้ว
เตรียมตัว
ระวังนะ
กูว่าโตไม่ได้
ระวังฮูป้าขึ้นไปต่อย
ผ่าน
เอ้ยมือดีจัด
19,000
แล้วก็
โบทเราไม่ได้ต่างกันนั่นเลย
จั่วสอง
อืม
ไม่กัน
อือหือ
เสียดายมือมากเนี่ย
ทำไงดีอะ
ทำใจอยู่เฉยๆมองหน้ากันต่อไป
มองหน้ากันต่อไปไม่ชอบเลย
ไม่มีครับ
อืม
ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ อันหนึ่งลูกอม
ช่วย
โมฟิน
มันตี
230
230 230
ผีระเบิดอีกรอบหนึ่งถึงจะตาย
อ่ะระเบิดเลยกันระเบิดใส่ตัวนี้
โอเค
ระเบิดใส่ตัวนี้แล้วก็ตีเลย
โอเคหมดสภาพ
สามไพ่
โอ้ยตอบให้เลย
เออเมกา
แล้วก็เมกาไง
มันปักเร็วเลย ยี่มันไปเร็วมาก
พี่ขออ่านได้ไหม
อะไรอ่านเลย
ถ้ามันออกมามันจะตีแรง
ถ้าออกมาจากวันเบนนะ
สยุ
โอเค
แต่ได้ครั้งแรกไหมครั้งเดียว
ได้
ต้องออกมาใหม่
ใช่มันต้องขึ้นขึ้นลงลงใหม่อ่ะ
นี่อิโรกะอิโรกะแมน
เออ อ๋ออยู่กับแม่
เนสบอล
อุ้ยเดี๋ยวนะมัน โอ้อายุ
ไปที่บาง
โอ้โหจริงใจได้ อาจจะยาก ไอ้ลูกหลานใหญ่ๆเนี่ย
เนสบอลเรียก
โอ้
โอ้โอ้
แพ้ ถ้าชนะ
ต้องรอไว้หน้าเลย เซฟไปก่อนเซฟ
ไม่อยากให้ไป
เป้
ไปอ่ะ
ไอพี่อยู่นู่นเหรอ
เนี่ยพายอยู่นี่ ได้ก็ไม่กล้าถ้าไม่กล้าได้
พี่ระเบิดตัวใหญ่แล้วก็ตีกัน
ใช่ใช่
ตีเท่าไหร่
ระเบิด130แล้วก็ตี23
ที่สองสามเลยเหรอ
ใช่ถ้ามันขึ้นมาจากเบนซ์ใช้อันนี้ไงเจ็ดจี เออ
เล่นดูแลดูเล่นง่ายนะ
8 ตัวนี้3 8 4 8
ถ้าชนะ
9 6ครับ
ไม่ชนะ
มาแล้ว
โอ้โหตอนนั้นมาแล้วเหรอ
พูดมาว่าแพ้ศึก
เท่าไหร่
อืม
อย่าง
เจ๊บอกคือ
ตัดเลย เออมันเจ็บตรงนี้แหละสามใบ อ่ะมิวจอสาม
ไม่ได้ดูเหรออ๋ออยู่นี่
โอ้ยมันเก่งเลยดิมัน
ยัง
อันนี้คืออะไร
คิจิ
จีอ่า
เนี่ย
อันนี้คือจะทิ้งเลย อันนี้คือการลงมือ
ที่พลังแหวน
อืม เหนื่อยจัง
นะ
มันเหนื่อยจังอะมืออย่างนี้ หนีฟรี
โอเค
ส่งไฟ25หมี
25หมี
แต่ไม่เป็นไรเขาไม่กลัวแล้ว
สับเปลี่ยน
สับเปลี่ยนอย่างเดียวใช่ไหม
มีเจจี้ด้วย
ต้องใช้สับเปลี่ยนอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่แต่เจจี้ก็ได้
เจจี้เลยเหรอ
เจจี้ก็ได้
อะไรก็ได้ที่พุ่งได้
อะไรก็ได้ที่มันเปลี่ยนได้
อ๋อโอเค ดูก่อนนะ
ไม่ถ้าสมมติพี่ใช้สับเปลี่ยน
เออมันตายหมดเลย
ดีเพราะมันกัน โดนเตะตายทุกตัวเลย
ไม่งั้นการล่ามันไม่โดนผีระเบิดมันยังรอดอยู่
คิดก่อนนะว่าเอาไงดี
เอาอะไรมารอด
เออเดตตี้ดูน่าเล่น
คิดก่อนนะว่าเอาอะไรขึ้นดี
มันได้ทุกอย่างแล้วแหละ เมื่อกี้ได้เจ็ตจี้หนึ่งใบ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ตอนนี้
เจ็ตจี้หนึ่งใบการูล่าขึ้นแล้วก็ขึ้นมาเตะ
เก่งหมด
เออ
คิดก่อนสิ
มือแรกมันแย่ไงเปิดมามันไม่มีคีริงโกะรูดให้อะ
หนึ่งใบ
แบบสเตเดียม
เอาอะไรดีเนาะ ไม่อะเอาอันนี้ดีกว่า เอาอันนี้
และโกเกตเทวะ
กับ
อะไรนะได้เอา แต่ตัวนี้บอกพูดได้แต่ตัวนี้บอกว่าห้ามยุ่งครับ
กับอันนี้กันอ่ะ
คืออยากได้นันจมูแม่งรูดเยอะเกินรูดแม่งรูดปิดตึ้มสามใบอ่ะ มือแรกแม่งโหดมากเลย
นี่รู้กูเล่นเด็กที่คืนดีกว่า
สวิต
โอเค
โดนตีได้
ตัวสองเอาไปนั้นขึ้นมา
ตัวสอง
ยิดี
แล้วก็โทโกะ
เนี่ยโอ้โห
โอ้ยเก่งเลยดิ
รออะไรอ่ะ
อยู่แล้วครับ
เหลือไพ่หนึ่ง
เรื่องเท่าไหร่อ่ะ เอ้าแพ้แล้วนี่
มีผีมีระเบิดปะมีลูกอม
มีลูกอมไหมเมื่อกี้ไปเอาตายเอาแพ้แล้วนี่
ไม่ต้องตัดละมั้ง
แพ้แล้ว
ลูกอม
ลูกอม
ระเบิดตัวระเบิด
ตัวหน้าแล้ว
เออ
ระเบิดตัวนี้
ระเบิดก็ขึ้นมา
ใช่แล้วก็
ติดเจ็ด
เจ็ดจี้ อีกรอบหนึ่ง
ไม่ต้องเจ๊ก็ได้
แล้วก็ตีเลย
ไม่ได้
ไม่ได้
มันต้องขึ้นจากเวนเท่านั้นเหรอ
มันต้องขึ้นจากเบนซ์
ก็ถอยลงมามันไม่
มือได้เหมือนกันท่าไหนก็ได้
เนี่ยระเบิดตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ตีตรงนี้ต่อสามไพ่โอเค
แม่งเอ้ย
เหี้ยโคตรโหด
แม่งแพ้ผีระเบิด
เก่ง
ลุงงี้วางเป็ดอยู่
เมื่อกี้ทำอะไรพี่
แพ้ผีระเบิดอ่ะ
ข้อหนึ่งใบครับถ้าตัวที่ฟอร์มมี
จบไวมากโดนผีระเบิดสองรอบ
จบเลยครับ
เออแพ้ผีระเบิด
จบแล้วครับ
แพ้ผีระเบิด